อะ
มันเป็นปอด
อ๋อเป็นปอดสูบบุหรี่ติเนี่ย
กบุหรี่ตั้งแต่100 ปีแล้ว
นั่นไง บอก <laughs> แล้วหยุดยังเนี่ย
โอ้ยอยู่ไปตั้งจากตลาด
ดีแล้ว
โรงพยาบาล7-8 ปีแล้ว
อืม เราเป็นปอดแล้วเป็นอะไรอีกทีนี้
ปอดก็โรคหัวใจ
อืม
แล้วกระดูกทับเส้นนี่ผ่าไม่ได้
ตรงก้นกบอะนะ
จากก็ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ตรงนี้
ตรงไหน โอ้
หมดสิทธิ์แล้วถ้าผ่าก็ตาย 80%
โอ้อย่าผ่าเลยงั้นอะแล้วมันปวดมากไหมอะตา
ไม่ปวดเท่าไรแต่ชามากตีน
อ๋อชาลงไปข้างล่างหมดเลย
ชาอยู่เฉพาะตรงนี้แล้วก็ก้นเนี่ย
อ๋อ
ชาเจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บ
อ้าวชาเหมือนเป็นเน็บเงี้ยเหรอหรือไง
ไม่ใช่เน็บเน็บคือเน็บชามันจะไปยิกไม่เจ็บใช่ไหมไอ้นี่เราเจ็บทั้งนั้นอะไรที่มันก็เจ็บหมด
อืม อ๋อไปโดนก็เจ็บ
เจ็บ
อ๋อแสดงอ๋อมันเส้นประสาทนะเนาะ
มันก็ เส้นประสาท
จ้ะ
มันไอ หมอกระดูกก็บอกว่าเนี่ยกระดูกลุงน่ะ
อืม
มันงอไปทับเส้นเพราะว่าเส้นมันอยู่ในหลอดกระดูก
อืม อ่า ในไขกระดูกท่อไขกระดูก
ในข้อไขกระดูกก็ไปทับเขาไว้
เออ อ๋อตอนแก่เป็นกันหลายคนพวกนั่งทำงานบ่อยๆเป็นเยอะ
เนี่ยตอนนี้นะตาบอกเลยบอกว่า ถ้าเขาให้มึงผ่ามึงผ่าไปเลยนี่ตัวอย่างนี่
อืม
เราไปยอมผ่าทีเขาก็ไม่ผ่าให้
อ๋อ
บอกไม่ผ่าแล้วลุง โอ้
<laughs>
ไม่ผ่าก็ไม่ผ่า
แล้วตายังเดินเหินได้เนาะยังแข็งแรง
ยังไปได้อยู่
อ๋อ
แค่ไม้ค้ำเนี่ยไปได้
อืม
มอเตอร์ไซค์ก็ยังขี่ได้
<laughs> อะไรโอ้ยอย่าไปฝืนขี่เดี๋ยวล้มเดี๋ยวเป็นหนัก
ก็ ซื้อคันใหม่มาแล้ว
กระเพกเอา
ซื้อคันเล็กมาแล้ว
อืม
รถยนต์ก็ขับแค่บางกำ
อืมเอายังขับรถยนต์อยู่
รถยนต์ไปได้บางกำเนี่ยถ้าพี่โลกไม่ไป
สุดยอดเลย อืม
เมื่อยก้น
<laughs> ตาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีเนี่ย
74แล้ว
โอ้โห74 ปี
ไอ้เมมมันก็จะมาโน่นปีใหม่เนาะ
อืม ปีใหม่ปีหน้านะ อ๋อ ทำงานนะเนาะลาไม่ค่อยได้เนาะ
ก็ซื้อบ้านอยู่พัทยากันเนาะ
อ๋อ ไอแม็กอะ
ไอ้แม็กก็ยังทำงานแล้ว
อืมดีแล้วโตแล้วเนาะหล่อสูง
แล้วก็ แวนก็อยู่ด้วยกันตลอดนะ
อืมดีละน่ารักดีไอคนที่มาเมื่อเนี่ยเนาะน่ารักดี อะ แล้วตากินข้าวยัง
ยังแต่ช่วงนี้กินข้าวได้อร่อย
อืม ดีแล้วต้องกินข้าวไม่งั้นมันไม่มีพลังงานอ่ะเนาะป่วยก็ต้องกินข้าวกินข้าวได้โอ้ยอยู่อีกนาน
กินข้าวได้ บอกให้แม่บอกจะอยู่105 ปี
<laughs> สัก110เถอะไป
บอก105 ปีโอ้โห
อืม